อีซี่ แอร์ไลน์ รุกธุรกิจการบินเชื่อมหัวหินสุราษฎร์ธานี ภูเก็ต และหาดใหญ่ค่ะ เวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ท่าอากาศยานหัวหิน เครื่องบิน อีซี่ แอร์ไลน์ เซสนา สองศูนย์แปด บี แกรนด์คาราวาน อี เอ็กซ์ ขนาด สิบ ที่นั่ง ลำใหม่ล่าสุดได้เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกา มาลงที่ท่าอากาศยานหัวหิน ขับผ่านอุโมงค์น้ำเข้าสู่ลานจอด โดยมีนายรัฐพลเจริญผล นายช่างไฟฟ้าอาวุโสรักษาราชการแทนผู้อำนวยการท่าอากาศยานหัวหิน นายธานีธราภากรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็มแรนดัส จำกัด และเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับนักบินชาวต่างชาติ ที่นำเครื่องมาลงในวันนี้ โดยนิมนต์พระครูสมุนิธิเมธจากวัดเขาช่องประดู่หัวหิน เจิมประพรมน้ำพระพุทธมนต์และคล้องพวงมาลัยเพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งนี้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการท่าอากาศยานหัวหินกล่าวว่า ทางท่าอากาศยานเรามีความพร้อมอยู่แล้ว ทั้งรันเวย์ ลานจอด อาคารผู้โดยสาร ระบบรักษาความปลอดภัย ซึ่งการมาของภาคเอกชนในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เพราะปัจจุบันมีเปิดบินของสายการบินหัวหินเชียงใหม่ และเชียงใหม่หัวหินสัปดาห์ละสี่วันเท่านั้นนายธานีธราภาคกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็มแรนดัส จำกัดกล่าวว่า จากการที่บริษัทได้จัดงาน soft opening ที่หัวหิน เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมา บริษัทได้ทำตามขั้นตอนเพื่อขอรับ เอ โอ ซี ซึ่งวันนี้บริษัทได้รับใบอนุญาตเป็นที่เรียบร้อย โดยเครื่องบินลำแรกได้เปิดให้บริการในเส้นทางหาดใหญ่เบตงแบบประจำเป็นที่เรียบร้อย พร้อมจะเปิดเส้นทางเบตงภูเก็ตหาดใหญ่สมุยสุราษฎร์ธานี ทั้งในแบบประจำและไม่ประจำ โดยวันนี้เครื่องบินลำที่สองของบริษัท ซึ่งเตรียมจดเครื่องหมายสัญชาติ และทะเบียน เอช เอส พี ยู ไอ มาถึงที่หัวหิน เป็นการต้องการบอกกับชาวหัวหินว่า บริษัทจะร่วมมือกับท่าอากาศยานหัวหิน เพื่อทำการเปิดเส้นทางการบินหัวหินภูเก็ต หัวหินสุราษฎร์ธานี หัวหินหาดใหญ่ ทั้งแบบประจำและไม่ประจำ โดยบริษัทคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในเดือนกันยายน เพื่อรองรับตลาดช่วงไฮซีซั่น ทั้งนี้หัวหินเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีศักยภาพ มีความต้องการของตลาดต่างประเทศอย่างมาก ดังนั้นการนำเครื่องบินถึงแม้จะจุเพียง สิบ ที่นั่ง แต่ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารที่ต้องการใช้บริการ อย่างไรก็ดีบริษัทพร้อมเปิดรับพาร์ทเนอร์ทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจทัวร์หรือโรงแรม ที่ต้องการทำการตลาดร่วมกัน สุดท้ายนี้บริษัทขอขอบคุณกรมท่าอากาศยาน ซี เอ เอ ที ตลอดจนท่านรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ที่ให้การสนับสนุนในการเปิดเส้นทางใหม่ ทั้งนี้โปรดอดใจรอกำหนดเปิดบินอย่างเป็นทางการอีกครั้งในเร็ววันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเปิดเส้นทางใหม่จะได้รับการสนับสนุนจากท้องถิ่นอย่างที่ผ่านมา และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศู แปดหนึ่ง เจ็ดสามสอง เจ็ดแปดเก้าเจ็ด
คือเราได้รับใบอนุญาต ใบอนุญาตประกอบการที่เขาเรียกว่า เอ โอ ซี นะครับ จากแคทเมื่อต้นเดือนใช่ไหมครับ แล้วก็ เป็นได้รับอนุญาตจดทะเบียนเป็นให้ผู้ให้บริการทั้ง แบบ schedule และก็ non schedule นั่นหมายถึงว่าเราก็คือ airline อันหนึ่ง ใช่ไหมครับ ไม่ใช่เครื่องบินแบบเช่าเหมาลำ ในในหลักการก็ต้องมีเครื่องบินให้ครบสองลำ นะครับ หลักการก็คือว่า เราเอาเครื่องบินลำที่หนึ่งไว้ที่หาดใหญ่ นะครับ เครื่องบินลำที่สองก็มาอยู่นี่ เพื่อพยายามจะวิ่งวิ่งวนเป็นสี่เหลี่ยม ใช่ไหมครับ เป็นสี่เหลี่ยมระหว่างจากหาดใหญ่ไปภูเก็ตภูเก็ตมาหัวหิน หัวหินไปสุราษฎร์สุราษฎร์ไปหาดใหญ่ นะครับ ก็จะวิ่งสวนกันอย่างนี้ นะครับ ก็พยายามจะทำให้ให้ครบ อาจจะเป็นช่วงแรกอาจจะเริ่ม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ หรือว่าจันทร์พุธศุกร์อะไรแล้วแต่ แล้วแต่ความต้องการ แล้วที่หัวหินเนี่ยเราจะเริ่มได้ประมาณกันยา ใช่ไหมครับ กันยาก็คือกันยาก็จะเริ่มบินแล้ว ใช่ไหมครับ อาจจะเป็นสักสิบห้ากันยาไม่เกินกลางเดือน เราก็จะเริ่มเปิดเส้นทางหาดอย่างที่ผมเรียนหัวหินภูเก็ต นะครับ แล้วก็หัวหินภูเก็ต แล้วก็หัวหินหาดใหญ่ หัวหินสุราษฎร์ ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวต้อง เช็คความต้องการจากผู้ประกอบการ เช็คความต้องการจากท้องถิ่นด้วย นะครับ ว่าความต้องการเส้นทางนี้ มีประมาณเท่าไหร่ ก็ยืนยันว่าคราวนี้ หลังจากที่เราเปิดตัวไปเมื่อเดือน เดือน มีนาปีที่แล้วใช่ไหมครับแล้วเห็นบางท่านบอกหายเงียบไปเลยมันไม่ได้หาย เพราะว่ารอขั้นตอนพอวันนี้เครื่องบินเข้ามา ก็กันยา ก็จะเริ่มให้บริการ ใช่ไหมครับทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนแหละ ใช่ไหมครับทั้งทั้งผู้ประกอบการทั้งพี่น้องประชาชนแจ้งมาเลยว่าท่านต้องการแบบไหน เพื่อให้เราได้ศึกษาความต้องการของท่านเราก็จะได้เปิดแผนออกมานะครับ วันหนึ่งเนี่ย เราอยากจะบินประมาณสี่ sector สี่ sector คือไปกลับ หนึ่ง sector นะครับ ก็คือวันหนึ่งจะมีประมาณสี่เที่ยวที่ออกจากหัวหินใช่ไหมครับ เครื่องบินเราเราไม่เราไม่ใหญ่เราลำเล็ก ค่าโดยสารอาจจะอาจจะสูงบ้างนะครับ แต่ก็พยายามจะเขาเรียกว่าอะไร อำนวยความสะดวก นะครับ ให้กับผู้ที่มีความต้องการ นะครับ หลังจากนี้ผมจะมีทาง Marketing Manager ที่พร้อม จะลงไปคุยกับผู้ประกอบการนะครับ เพื่อศึกษาความต้องการที่แท้จริง โดยเฉพาะปีนี้มันตลาดเขาเรียกท่องเที่ยวมันเงียบมาก ใช่ไหมครับ ตลาดท่องเที่ยวเงียบมาก ไม่ใช่แต่หัวหิน ที่อื่นก็เงียบ ก็มาศึกษากันจริง ๆ ว่าเราจะทำยังไงได้นะครับ วันละสี่เที่ยวหรือผู้โดยสารวันละสี่สิบคนมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตลาดที่มันใหญ่มาก ผมเชื่อว่ายังไงก็สามารถที่จะ ที่จะมีผู้ต้องการรับบริการนะครับครับผมก็อยากให้มาลองใช้บริการ นะครับเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ อย่างที่เบตงเนี่ย ตอนคนขึ้นก็บอกว่าแพง แต่พอลงเสร็จปุ๊บก็จะบอกว่า คราวหน้าจะมาใช้บริการอีก นะครับมันเปิดวิวที่ท่านไม่เคยเห็น มันเปิด experience ใหม่ๆใช่ไหมครับมันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะดื่มด่ำกับทัศนียภาพ ผมเชื่อว่าชายหาดหัวหินถึงสุราษฎร์ถึงกระบี่เนี่ยถึงไม่ใช่สุราษฎร์ถึงสมุย ไม่มีใครเคยเห็นแต่ถ้าบินเครื่องผมด้วยความสูงประมาณ เก้าพัน นะครับมันจะมันจะสวยเหมือนท่านเดินทางด้วยแล้วก็ได้ได้เขาเรียกอะไรชื่นชมกับทัศนียภาพไปด้วย